ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ
อืม เหตุผลที่ตัดสินใจเสริมหน้าอก
ก็อาจจะเป็นด้วยอยากให้มันแบบ ดูใส่เสื้อผ้าแล้วสวยมากกว่านี้แบบเนี้ยค่ะ
อ
ใช่อยากให้แบืบ
ม
มีหน้าอกนิดนึงอะไรประมาณนี้
อ
เว็บแรกตอนืนั้น
ม
แต่ตอนที่มาลองไซส์ก็ อยากได้ใหญ่เลยแบบเนี้ยค่ะใช่
อืม
ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาปรึกษากับพี่ๆก็เอ้ยก็เลยได้ไซส์นี่มา355ค่ะ
อ๋อเป็นตัว motiva Ergonomic เนาะ
ใช่ค่ะ ก่อนทำก็อย่างที่บอกว่าเราอาจจะเป็นคนไม่ได้ตัวเล็กตัวใหญ่นิดนึงอย่างเงี้ย แล้วพอมันไม่ได้มีหน้าอกมันก็เลยรู้สึกแบบใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยสวย แต่พอมันทำหน้าอกขึ้นมาแล้ว มันก็จะดูมีทรงมี curve มากขึ้นแบบเนี้ยค่ะใส่เสื้อผ้าก็มั่นใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำมาแล้วมันนุ่มมากแบบมันนุ่มจริง
อืม นุ่มเป็นธรรมชาติ
ๆ คือแบบ เจอใครทักก็แบบเวลาเขาคุยกันเรื่องอะไรทำหน้าอกที่ไหนทำอะไรแบบเนี้ย เราก็จะบอกว่าทำที่ดรอเล็กเงี้ยก็ให้เพื่อนมาจับดูเพื่อนก็บอกว่าคือนุ่มมากนุ่มจริงๆจนบางทีรู้สึกว่านุ่มแบบนุ่มสุดๆนุ่มเกินไปอะ
อืม อืมแทบจะไม่โป๊ะว่าธรรมชาติแม่ให้มา
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเวลาถอดเสื้อออกมันก็ไม่ได้เป็นบล็อกอะค่ะ มันก็แบบ
อืมธรรมชาติอยู่แล้ว
เอนตามใช่ ค่ะ จนล่าสุดนี่คือเข้ามาคุณหมอเลยมาถามคุณหมอว่า คุณหมอคะช่วยจับให้ดูหน่อยแบบ มันนุ่มเกินไม่รู้มันแตกหรือเปล่าแบบเนี้ยเมื่อกี้หมอก็บีบอกว่าไม่แตกอันนี้คือแบบมันปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันนุ่มเกินนุ่มจนกลัวๆมากกว่าค่ะ
โอ้ อื ม
ใช่ก็เลยเข้ามาหาคุณหมอ
อืม ช่วงระหว่างพักฟื้นนะคะหลังทำทันทีอ่ะ มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็พี่เขาก็แนะนำว่า อาจจะลุกเดินบ่อยๆนิดนึงเวลาทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ให้นอนอยู่กับที่เกินไปแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนมากก็ปกตินะคะ
อืม
ก็ดูแลเหมือนคนทำศัลยกรรมทั่วไปเลย แค่ต้องใส่ตัวกระชับตลอด
อืม support บาร์เนาะฝากแนะนำคลินิกหมอเล็กหน่อยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาว่าอยากทำหน้าอกอย่างเงี้ยค่ะกับคุณหมอที่มีประสบการณ์มีฝีมือแล้วก็ทำหน้าอกด้านนี้โดยเฉพาะเลยก็แนะนำ Dr. Alex Clinic ค่ะเพราะคุณหมอเป็นกันเองใจดี แล้วก็สามารถทำตามที่เรา request ได้เลย แล้วก็พี่ๆพนักงานบริการดี รู้สึกว่าเป็นกันเองมันทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราต้องกดดันหรือว่าต้องกลัวแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นก็ลองฝาก
อืม
Dr. Alex Clinic ไว้ด้วยนะคะ ให้ลองเข้ามาทำดูกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับรีวิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ